สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวสารเร่งด่วนที่จะต้องมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้มีหลายๆคนที่ถูกตัดสิทธิ์เนื่องจากว่าได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนมานะคะ โดยตั้งแต่ในวันที่หนึ่งตุลาคมใครที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส ที่แจ้งว่าท่านยังไม่สามารถใช้สิทธิ์ตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ เนื่องจากอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์การถือครองอสังหาริมทรัพย์ของท่าน และคู่สมรสอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งสำหรับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จริงๆแล้วเราสามารถใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนมาตั้งแต่เดือนเมษายน แต่พอเข้าสู่เดือนตุลาคม ปรากฏว่ามีหลายๆคนนะคะ ที่ไม่สามารถใช้สิทธิ์บางส่วนตรงนี้ได้ เนื่องจากว่าได้รับข้อความว่าถูกระงับสิทธิ์นะคะ เนื่องจากตรวจพบเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นั่นเองนะคะ จึงทำให้มีผู้ที่ใช้สิทธิ์บางส่วนถูกระงับสิทธิ์ไป ซึ่งเรื่องนี้ก็มาจากการที่ตอนที่เราลงทะเบียนตั้งแต่แรกนะคะ ได้มีการระบุคำยินยอมว่าถ้าหากว่าภาครัฐตรวจพบในภายหลังว่าเราขาดคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งไป เราก็ยินยอมให้ทางภาครัฐระงับสิทธิ์ได้ทันทีโดยหลังจากตรวจสอบพบนะคะ ก็เลยทำให้มีผู้ใช้สิทธิ์บางส่วนถูกระงับสิทธิ์ตรงนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้ที่ใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐ หากใครที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเราขาดคุณสมบัติ และส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นั่นเอง ถ้าหากว่าใครที่มีข้อสงสัยในเรื่องนี้นะคะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์เก้าสองสามสี่ห้า นะคะ อันนี้โทรสอบถามได้เลย แต่ถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้รับ เอส เอ็ม เอส นะคะ ตรงนี้ก็สามารถใช้สิทธิ์ทุกอย่างได้ตามปกติเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นเงินในการรูดซื้อสินค้า สามร้อย บาท ค่ารถค่าเดินทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ค่าแก๊สหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือน ซึ่งก็จะเริ่มใช้ในเดือนตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวานะคะ รวมถึงผู้พิการที่ได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะมีเงินโอนเข้าให้ สองร้อย บาทในทุกวันที่ ยี่สิบ ของแต่ละเดือนด้วยนะคะ ใครที่ไม่ได้รับข้อความก็ใช้สิทธิ์ได้ตามปกติเลยนั่นเองนะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงที่จะต้องแจ้งนั่นก็คือวันนี้จะมีเงินสำหรับผู้สูงอายุที่จ่ายย้อนหลังให้ หกร้อย บาท โดยจะโอนเข้าบัญชีที่เราผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนไว้นะคะ เป็นจำนวน หกร้อย บาทก็สามารถกดเป็นเงินสดได้เลย แต่ต้องแจ้งก่อนว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้ได้รับ หกร้อย บาทนะ จะมีการได้รับลดหลั่นกันไปตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง หกร้อย บาท นั่นก็คือถ้าหากว่าใครที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าศูนย์หก กลุ่มนี้จะได้รับ หกร้อย นะคะ ถ้าหากว่าเกิดในเดือนเมษายน สองห้าศูนย์หก ได้รับ ห้าร้อย ถ้าเกิดในเดือนพฤษภาคม สองห้าศูนย์หก จะได้รับ สี่ร้อย และถ้าหากว่าเกิดในเดือนมิถุนายน สองห้าศูนย์หก ก็จะได้รับ สามร้อย และถ้าหากว่าเกิดในเดือนกรกฎาคม สองห้าศูนย์หก กลุ่มนี้จะได้รับ สองร้อย ถ้าหากว่าเกิดในเดือนสิงหาคม สองห้า ห้าศูนย์หก กลุ่มนี้จะได้รับอยู่ที่หนึ่งร้อย ถ้าหากว่าเกิดกันยายน สองห้าศูนย์หก เป็นต้นไปกลุ่มนี้จะไม่ได้รับนะคะ และสำหรับเงิน หกร้อย บาทตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเข้าให้ทุกคน ซึ่งตรงนี้เราต้องดูด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเงินตรงนี้เข้าให้ไปแล้วรอบหนึ่งเมื่อวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ กันยายน ถ้าหากว่าใครที่ได้รับไปแล้วในรอบเดือนกันยายน เดือนนี้ก็จะไม่ได้รับแล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้รับในเดือนกันยายน และดำเนินการผูกพร้อมเพย์แล้วเสร็จก่อนวันที่ สาม ตุลาคมเงินก็จะเข้าให้ในวันนี้ก็คือ หก ตุลาคมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเงิน หกร้อย บาทที่จะเข้าให้ในวันนี้ก็จะเป็นสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และยังไม่ได้รับเงินในช่วงเดือนกันยายนอาจจะเนื่องมาจากว่าพร้อมเพย์มีปัญหายังผูกพร้อมเพย์ไม่แล้วเสร็จ หรือแม้กระทั่งยังไม่ได้ไปดำเนินการแจ้งเกี่ยวกับเรื่องของการมอบอำนาจให้โอนเงินเข้ากับบัญชีบุคคลอื่น ถ้าหากเราทำแล้วเสร็จภายในวันที่ สาม ตุลาคม เงินก็จะเข้าให้ในวันนี้นะคะ กดเงินสดออกมาได้ทันที แต่ถ้าหากว่ายังไม่ทันอีก เพราะว่าบางทีถ้าหากว่าเป็นผู้สูงอายุที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง อาจจะยังไม่สะดวกที่จะมอบอำนาจให้ลูกหลานไปทำ หรือยังไม่ได้ทำการผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะมีเงินโอนเข้าให้อีกครั้งหนึ่งในวันที่ หก พฤศจิกายน โดยเราจะต้องดำเนินการผูกพร้อมเพย์ให้แล้วเสร็จก่อนวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนั่นเองค่ะและสำหรับในเรื่องของเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนะคะ หลังจากที่มีการประชุมครม.ไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยมีนายเศรษฐาทวีสินนั่งเป็นประธานนะคะ ตอนนี้ก็ยืนยันแล้วว่าพร้อมเดินหน้าให้ทันในเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด โดยจะใช้เป็นระบบบล็อกเชนนั่นเองนะคะ โดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการเพื่อดำเนินนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ซึ่งจะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งภายในสัปดาห์นี้ ซึ่งในเรื่องของเงื่อนไขการใช้เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในระยะทาง สี่ กิโลเมตรนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในประเด็นที่คณะอนุกรรมการจะต้องไปรวบรวมความคิดเห็น แต่ก็ยอมรับว่าเสียงสะท้อนจากประชาชนก็มีแนวโน้มที่จะขยายกรอบพื้นที่ เพราะในระยะ สี่ กิโลเมตรในต่างจังหวัดแทบจะหาอะไรไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงมีความเป็นไปได้อย่างสูงเลยที่จะไม่ใช้รัศมี สี่ กิโลเมตรนะคะ แต่ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นใช้ในอำเภอหรือว่าในจังหวัดนะคะ ซึ่งตรงนี้นี่ก็ค่อนข้างยืนยันแล้ว ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมว่าจะใช้แบบไหนใช้ยังไง เดี๋ยวเราก็รอดูภายในสัปดาห์นี้หลังจากที่มีการประชุมเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็จะรีบติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ